เย้ายวนชวนรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่เก้า ถูกจับกลับไป ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ณัฐยาจะมาเป็นเขยชาวสวนชาวไร่ได้หลายเดือนแล้ว จากวันที่จับจอบเสียมไม่คล่อง มาตอนนี้ช่วยลุงชัยได้ทุกอย่าง ลุยโคลน หว่านแหจับปลา วิ่งไล่จับปูนามาตำส้มตำให้เมีย ปีนต้นมะม่วงมาให้เมียจิ้มน้ำปลาหวาน จนมดแดงกัดเต็มตัว แต่ก็ยังมีรอยยิ้มประทับบนใบหน้าสวยคมไม่จาง ณัฐยาไม่เหนื่อย และออกจะมีความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน บัวรินยืนยิ้มอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ที่เห็นมือสามีมีสัตว์ที่หล่อนไม่ใคร่สักเท่าไหร่นัก งู ลุงชัยบอกว่าเอามาทำผัดเผ็ดอร่อย คนเป็นเมียแทบจะเป็นลม เมื่อได้ยินชื่อเมนูที่สามีอยากกิน มองเจ้าสัตว์ตัวเขื่องที่นอนหมดลมหายใจและเวทนา ณัฐยากลายเป็นลูกชาวสวนชาวไร่อย่างเต็มรูปแบบแล้ว ไม่กลัวอะไรและกินได้ทุกอย่าง ทำงานหนักเอาเบาสู้ ไม่ปริปากบ่นสักคำ ขอเพียงมีรอยยิ้มหวานๆของคนเป็นเมีย ส่งมาให้ก็เพียงพอแล้ว เมนูนี้ให้ลุงชัยทำให้กินเถอะจ้ะ บัวรินไม่กล้าล้อหนังงู หล่อนบอกอย่างกล้าๆกลัวๆ ใช้ไม้เขี่ยมันให้ออกห่าง ลุงชัยเดินมาได้ยินพอดี จึงคว้ามันแล้วเดินไปทางครัว จากที่บัวรินกลัวว่าณัฐยาจะกินอะไรอย่างชาวบ้านแถวนี้ไม่ได้ กลายเป็นว่าตอนนี้หล่อนกลัวว่าสามีจะจับทุกอย่างกินจนหมดซะมากกว่า ลุงชัยให้ทำอะไรก็ทำ เดินตามกันต้อยๆเข้าสวนเข้าไร่ ไม่ก็ไปหารับจ้างทำนั่นทำนี่ ตามแต่คนเขาจะจ้าง วันนี้เขาจ้างไปจับงูก็ไปกับเขา ได้ค่าแรงมาสามร้อยกับงูตัวเขื่องมาทำอาหาร เห็นสามีส่งยิ้มหวาน ก็ได้แต่ส่ายหน้าระอาแกมเอ็นดู เป็นไงบ้างจ๊ะ หล่อนยื่นน้ำเย็นที่ลอยดอกมะลิให้คนพี่ สนุกดีนะ วิ่งไล่จับงู ลุงชัยบอกต้องตีหัวมันให้ตาย มันจะได้ไม่แหวงกัด พี่ยิ้มเป็นคนตีมันเองเหรอจ๊ะ บัวรินถามอย่างตกใจ พอมองหน้าคมสวยพยักหน้า หล่อนก็ได้แต่ทอดถอนใจ หัวมันแบะ ไม่เหลือเค้าโครงของสัตว์เลื้อยคลานน่าเกรงขามเลยสักนิด พรุ่งนี้หล่อนตั้งใจจะตื่นแต่เช้า ทำอาหารใส่บาตร อุทิศส่วนกุศลให้มันซะหน่อย และมื้อนั้นณัฐยาก็ได้กินผัดเผ็ดงูอย่างที่ตั้งใจไว้ มีเพียงลุงชัยและหลานเขยที่นั่งกินกันสองคน เพราะป้าสาลี่กับเมียรักไม่กล้ากิน พอกลับมาบ้านอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยณัฐยาก็มานั่งรอเมียบนฟูก ส่งยิ้มให้หล่อนทันทีที่ประตูบ้านเปิด มองสิ่งในมือเล็กด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากบรรดายายๆในหมู่บ้าน คิดค้นสูตรโคลนพอกหน้าพอกตัวใหม่ ให้ผิวใสขาวดังหยวกกล้วย หนูทดลองจึงเป็นณัฐยา เพราะเป็นคนผิวคล้ำแดดง่ายกว่าปกติ ณัฐยาผิวหน้าและกายดีขึ้น หลังจากพอกโคลนสมุนไพรพวกนี้ได้เดือนกว่าๆ ไม่ต้องพึ่งครีมบำรุงแพงๆ ผิวก็กลับมาสวยใสอย่างเคย แต่จะมีแค่ครีมกันแดดนั่นแหละ ที่บัวรินฝากป้าสาลี่ซื้อ เวลาท่านเข้าไปในตัวเมือง ก่อนออกแดดทุกครั้ง หล่อนจึงโบกมันทั่วกายของสามี เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวไหม้แดดอีก แต่ก็ช่วยได้ไม่มาก เนื่องจากณัฐยาต้องออกไปทำสวนทำไร่ทุกวัน ดีที่ยังมีโคลนพอกสมุนไพรช่วยไว้ นี่ถ้ากลับกรุงเทพ พี่อยากแตกลายสินค้าพวกบิวตี้ดูบ้าง จะนำสูตรของบรรดายายๆไปเข้าโรงงานแล้วผลิตขาย พี่ว่าต้องขายดีแน่ๆ พอได้ยินคนรักพูดเช่นนั้น บัวรินก็หน้าหมานลง ณัฐยาจับสังเกตได้ทันที คว้าร่างอิ่มมาเกยบนตัก ขณะที่คนเป็นเมียชโลมโคลนไปทั่วหน้า สักวันเราก็ต้องกลับไป คงซ่อนตัวได้ไม่นานหรอก คนของพี่บอกว่าเห็นคนแปลกหน้าขับรถโฉบไปโฉบมาแถวๆหมู่บ้านหลายครั้ง บัวรินพยักหน้า ไพลคิดถึงบุคคลที่หน้าตาเหมือนณัฐยาราวกับฝาแฝดในหนังสือพิมพ์หัวข้อซุบซิบไฮโซ คนเป็นสามีเล่าว่าคงเป็นพี่สาวฝาแฝดที่มาแต่งงานแทน และไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะเป็นเช่นไร ไม่รู้จะถูกคุณนิตาจับได้หรือไม่ว่าไม่ใช่ตน แต่เท่าที่ให้คนสังเกตการก็ดูปกติดี ถ้าพี่ต้องกลับไป บัวรินก็ต้องไปกับพี่ด้วย และต้องอยู่ในฐานะเมียของพี่คนเดียวเท่านั้น ณัฐยาเอ่ยคำหวาน บัวรินเอียงแก้มซ่อนความเขินอาย ทว่าพอคนพี่โน้มหน้าลงมาใกล้ ก็ต้องยันไหล่เอาไว้เพราะยามนี้ใบหน้าพอกโคลนไว้จนทั่ว ไปล้างหน้าก่อนดีไหมเนี่ย อยาก make love เมียจัง รินนะ คำรักกระซิบข้างหู พาเอาใจล่องลอย และหลังจากนั้น บัวรินจึงขอเป็นคนควบขี่คนพี่บ้าง โดยหล่อนได้เรียก บัวรินก็รักพี่ยิ้มค่ะ รักที่มาจากหัวใจ หาใช่กายาไม่ เช็ดเนื้อเช็ดตัวจากคราบเหงื่อใครและเหงื่อใครเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็มานอนกอดกัน และหลับลงด้วยความเหนื่อยอ่อน ทว่าช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืน กลับมีผู้ชายสองสามคน บุกเข้ามาในบ้าน บัวรินหวีดร้อง แต่ถูกปิดปากด้วยผ้าไว้ก่อน ณัฐยาพยายามสู้สุดชีวิต แต่พอเห็นว่าใครเดินเข้ามาในบ้าน อาการดิ้นจึงหยุดลง แม่ เออ ฉันเอง ดีนะ ยังจำว่าฉันเป็นแม่ได้ คุณนงนีเหยียดปาก มองบุตรสาวก่อนเลยไปมองยังอดีตคนใช้ในบ้าน พาตัวคุณยิ้มกลับ ไม่ค่ะ ถ้ายิ้มต้องกลับไปวงจักรา จะต้องมีบัวรินไปด้วย ทันทีที่ณัฐยาเอ่ยจบ คุณนงนีก็กรีดร้องเสียงดัง ยกมือถึงผมบนศีรษะตนเอง จนฟูฟ่องยุ่งเหยิง นางบัวรินมันทำของใส่แกหรือไงเจ้ายิ้ม ถึงได้รักได้หลงมันขนาดนี้ เมียตัวจริงแกนอนรอแกอยู่ที่บ้าน เมียตัวจริงของยิ้มคือบัวรินค่ะ ไม่ใช่คนอื่น คุณนงนีจี้ปากด้วยความไม่พอใจ ส่งสายตาให้ลูกน้องมัดมือมัดปาก และอุ้มณัฐยาขึ้นรถ ส่วนบัวรินก็ให้ทิ้งไว้ที่เดิม ก่อนกลับ นางยังขู่บัวริน เรื่องเผาไร่ของบิดาและมารดา หากยังไม่เลิกยุ่งกับบุตรสาวของตนเอง บัวรินทำท่าจะวิ่งตาม แต่ณัฐยาส่งสัญญาณให้หล่อนรู้ว่าไม่เป็นอะไร คล้ายคนพี่มีแผนการในใจแล้ว หล่อนจึงได้แต่มองสามีผ่านม่านน้ำตา จนลับสายตาไป ณัฐยามองพี่สาวฝาแฝดที่กำลังอาลัยอาวรณ์ภรรยาในนามของเธอเป็นอย่างมาก หลายเดือนที่หายตัวไป และณัฐายุเข้ามาทำหน้าที่แทน คงมีความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้น ทั้งทางกายและทางใจของอีกฝ่าย ทันทีที่รับร่างของมารดาและพี่สาวฝาแฝด ณัฐยาก็ติดต่อหาบัวรินทันที คนปลายสายร้องไห้ไม่หยุด แต่เธอก็บอกภรรยาว่าอย่ากังวล อีกไม่นานจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพราะยามนี้คนที่คุณนิตารัก คงไม่ใช่เธออีกต่อไป เรื่องมันคงง่ายขึ้นมาก ณัฐยายิ่งมั่นใจมากขึ้นในรุ่งเช้าของวัน คุณนิตาเห็นเธอก็ล่วงรู้ว่าคนที่นอนกอดกันมาตลอดหลายเดือนนั้นเป็นอีกคน แถมยังหนีหายไปนอนบ้านเพื่อน หลังงานปาร์ตี้วันเกิดของตนเองอีกด้วย ณัฐยาอยากเล่นสนุกจึงแกล้งส่งข้อความหาพี่สาวฝาแฝดว่าจากนี้เธอจะดูแลคุณนิตาต่อเอง ร่างสูงเดินผิวปากมายังรถ กดปิดมือถือเครื่องหนึ่ง และใช้อีกเครื่องติดต่อหาภรรยาสาว นอนหรือยังบัวริน ก่อนจะพุ่งทะยานรถคันหรูกลับไปยังบ้านหลังเล็ก อันแสนมีความสุขที่เธอจากมา และต่อจากนั้นอีกไม่กี่วัน ณัฐยาก็ได้รับการติดต่อจากคุณนิตาว่าต้องการให้เธอช่วย เป็นไปตามคาด ภรรยาในนามและพี่สาวฝาแฝดมีใจให้กัน แถมฝ่ายนั้นยังดูปากคอร้อรายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ณัฐยายิ้มพอใจที่เห็นว่าคุณนิตาเปลี่ยนจากสาวหัวอ่อนมาเป็นสาวสู้คนแล้ว เมื่อตกลงแผนการกันเรียบร้อย ณัฐยาจึงไปรับบัวริน และให้หล่อนอยู่คอนโดมิเนียมที่ซื้อไว้หลายปีแล้ว ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งมารดา บัวรินโอเคไหมทำไมพี่จะได้ปฏิเสธเขาไป คนพี่หมายถึงแผนการที่จะทำให้นาทายุหึงคุณนิตาแต่เธอต้องเข้าไปพัวพันกับภรรยาในนาม ไม่เป็นไรจ้ะพี่ยิ้มบัวรินเข้าใจ หล่อนบอกด้วยรอยยิ้มพลางเอนศีรษะพิงไหล่กว้างไว้ ถ้าเสร็จเรื่องของพวกเขาเราแต่งงานกันนะส่วนเรื่องจดทะเบียนสมรสอาจจะต้องรอสักพักเพราะหากหย่าแล้วจดทะเบียนสมรสทันทีไม่ได้ บัวรินกลับมานั่งตรงมองคนที่มีสถานะเป็นสามีทางพฤตินัยน้ำตารื้นคนพี่เกลี่ยน้ำตาที่คลอหน่วยนั้นทิ้ง รอหน่อยนะพี่จะทำทุกอย่างให้บัวรินมาเป็นเมียที่ถูกต้องของพี่ให้ได้ แล้วเรื่องคุณแม่พี่ยิ้มล่ะจ๊ะ ช่างปะไรแม่จะได้ทุกอย่างที่ต้องการไม่ได้หรอก เพราะทั้งชีวิตมารดานั้นได้ทุกอย่างตามที่ต้องการมาตลอดกระทั่งทิ้งบิดาและมาใช้ชีวิตในวงสังคมไฮโซท่านยังทำได้เลยแต่พอณัฐยาเหล่มองซองเอกสารที่ได้จากคุณนิตาก็เกิดข้อกังขาบางอย่างในใจเรื่องราวเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมในกรอบข่าวซุบซิบไฮโซถึงบอกว่าบิดาของเธอนอกใจมารดาล่ะ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเธอจะหลดปากกาเซ็นใบหย่าให้คุณนิตาเรียบร้อยแล้วเห็นหญิงสาวลิงโลดก็อดแซะอดแซวไม่ได้ เสียใจหน่อยก็ได้มั้ง คุณนิตาส่งค้อนทำปากยื่นราวกับไม่ใช่ตัวหล่อนณัฐยาพยักหน้าให้ณัฐายุบอกทั้งสองว่าเธอจะจัดการเรื่องคุณนงนีเองและทันทีที่มารดาของเธอเห็นใบสำคัญการหย่าท่านก็กรีดร้องอย่างบ้าคลั่งณัฐยายังคงยืนยันคำเดิมว่าคนที่จะมาเป็นเมียเธอมีเพียงคนเดียวก็คือบัวรินถ้าไม่ใช่คนนี้เธอก็ไม่เอาใครทั้งนั้นและยังบอกว่าพี่สาวฝาแฝดและอดีตภรรยาของเธอนั้นรักกันสะใภ้ท่านไม่ได้โง่ดูออกทุกอย่างสุดท้ายคุณนงนีก็ได้แต่ยอมรับถึงแม้คุณนิตาไม่ได้ครองคู่กับณัฐยาแต่อย่างน้อยท่านก็ยังได้สะใภ้คนนี้มาอยู่ในตระกูลแม้จะผิดคาดไปสักนิดที่คุณนิตานั้นรักกับณัฐายุลูกที่นางไม่เคยเหลียวแล เนื้อหาจากกรอบข่าวสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นกวนใจณัฐยาเป็นอย่างมากจนแทบทำการทำงานไม่ได้เลยสุดท้ายหญิงสาวจึงให้เลขานุการจัดการหานักสืบให้ตกลงว่าจ้างไม่ถึงสามวันณัฐยาก็ได้รับรู้ความลับที่ถูกซ่อนมาตลอดสิบกว่าปี บิดาของเธอนอกใจและนอกกายมารดามีหนำซ้ำยังเล่นชู้กับภรรยาหนึ่งในบอร์ดผู้บริหารอีกด้วยและสาเหตุที่บิดาตรอมใจตายไม่ได้มาจากเรื่องมารดาเลยสักนิดแต่เป็นเพราะฝ่ายชู้ไม่คิดจะเหลียวแลและตีตัวออกหากนั่นเอง ร่างสูงยืนตัวสั่นอ่านสิ่งที่เพิ่งรับรู้ตาคมไล่ไปตามตัวหนังสือในกรอบข่าวหน้าไฮโซ มันถูกลบออกไปเพราะมารดาใช้อำนาจเงินจัดการ หัวใจที่ถูกบีบรัดก่อให้เกิดเป็นหยดน้ำตาที่ไหลลงอาบแก้ม ตลอดหลายสิบปีมานี้ เธอเข้าใจมารดาผิดมาโดยตลอด และมองท่านไม่ดีนับตั้งแต่เลิกรากับบิดาไป โทษท่านอยู่ในใจว่าเป็นสาเหตุทำให้ครอบครัวเราไม่เหมือนเดิม ไหลกว้างลู่ลง พร้อมกับทรุดกายลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรง มือยังสั่นเทาจนต้องคว้ามันมากุมไว้ เมื่อสติคืนมาจึงโทรหาคนที่คิดว่าควรรับรู้เรื่องราวนี้ด้วยเช่นกัน ยิม มาเจอฉันหน่อยสิ มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย